มันว่าแต่ยายมัน
เฮ็ดเว้ย
เป็นผู้นำเออ เป็นผู้นำผู้ชายบางหมอนว่านะ เป็นผู้นำผู้ชาย
พอพอเท่านี่เอ็ดปานใดดีจ้ะ ผู้เรา
มื้อนี้มาเบิ่งยายพ่อห่อข้าวต้มเด้อมื้อนี้นะไปจะกินข้าวต้มแซ่บๆโน่ๆนะใส่ในมักโทนะเฮิ่นคุณประโมทเด้อ
เออมานี่งานนี่
ห่อละห้าบาทสิบบาทบ่แพงพอซื้อกินอยู่ดีกว่าเฮาเอ็ดเอา
ว่าสิต้มสุก
โกยก็บ่มีโกยก็แพงพอโกยมื้อนี้ยายพ่อเรามา นั้นฝีมือเอง สิท่ากินอยู่มื้อนี้นะ โกยก็ใส่หลายๆโกยก็ได้
หากิน เนี่ยวิ่งมาไง
อืมบิงบางใหญ่กีบบางใหญ่เด้
อ่าเดี๋ยวพอเอาโทรศัพท์ไปเดี๋ยวพอเอ้ย
อ
ไอ้อ้อโลดกูนะ
อันถ้ากรุงเทพกรุงไทยก็จะกินก็ให้สั่งมา บอกมาแต่เนิ่นๆเพราะว่าจะได้ทำให้ โอ้ยแซ่บไปแต่แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยโกยก็สุกงอมงอม
ไม่สิ
โกยก็หน่วยบักใหญ่ๆขนาดนี้ โกยบักใหญ่หน่วยงามๆ หน่วยคักๆห่อกระต้มก็ห่องามๆ
ห่อขี้ร้ายก็ไม่ได้ขายเลยเว้ย
เอ้ยขี้ร้ายบ่มีผู้ซื้อได้ ไปอยากกินกับมื้อแลงเด้อมาโดยจังกับตอนเช้า วันนี้ก็แม่บิจ๋าพาเพลินก็จะมาจองไว้อยู่ได้ กินกินทุกรอบเด้อ กินทุกรอบ
กินโลดตายแล้วไปกินขี้ดานกองก็ยาก
อืม ห่อข้าวต้มคักๆห่อข้าวต้มแซ่บๆข้าวต้มบ้านเฮา แซ่บพี่น้องเอ้ย แต่เก้าแล้วเป็นงานบุญงานแจกจังได้กินเดี๋ยวนี้นะบ่แม่นงานบุญงานแจกก็ได้กินได้ อยากกินยามใดก็เฮ็ดกินขอแต่ได้มีโกย
แต่ก้าวเราบ่แจกเราไม่ได้กินได้สิ
เออบ่แจกแล้วบ่ได้กินเด้อ
อันนี้แจกเขาบ่ห้องก็มีนะเขาขี้ขาน
เออแจกเขาก็บ่ห่อโกยมันก็แพง คันสิไปห่อกินนำบ่ได้เด้อโกยก็สามสิบสี่สิบหวีหนึ่งก็ได้
สามสิบห้าโห
โกย ห่อข้าวต้มแซ่บๆ ถ้าเราใส่เกลือใส่น้ำตาลก็แซ่บแต่เราต้องกินไว
แต่มันบู
คันมันบูด พี่น้องกรุงเทพกรุงไทยลูกหลาน คันอยากกินก็
สร้างมาสิผ้าให้
สั่งมาเลย เฮ็ดให้ทันทีเลย แซ่บๆ
เฮ็ดยังดำหน้า ก็บ่ได้ห่อ
อืม
ห่อบ่ทิมเปาะให้ได้จูแล้วกับยายหลอดเด้อล่ะ ห่อล่ะ
ห่อก็แซ่บอยู่เขาก็ซื้อทุกรอบอยู่ได้เขาก็ได้
กลัวสุภาษิตอันนี้
อืมโกยผู้เจ้าบ่
อืม
อืม
กลัวด้วยนะ เจ็ดหวีกาไปกิน
อืมกาก็กินพอกา
เรือสอง
อันมันจอบเบิ่งแหน่สุดท้ายมันนั่น
ออกไปผมว่าได้เหลียวเบิ้งไอ้น้อง
เอาสุดท้ายมันสุกคาเคอแล้วมันสิตึงๆกัน จัดมามันบ่มไว้เลยเลยเนาะ <laughs>
ออกไปอยู่คู่มือของบ่ได้เหลียวเบิ้งคนนะมันอยู่ในสระโพสระเสาคอย
เออ โอ้เพื่อเฮาสิย่างเข้าไปเนาะ
อืมแล้วก็ได้ คอยอันนั้นกินซะ
แมงวันก็พอแมงวันแมงวันก็เฮ็ดเพิ่นโกย
แม่นเปิดพัดลมใส่อยู่
อืม
อันห่อข้าวต้มไม่ให้หลายสันนะเฮากินเข้าไปนี่ก็หลายสันอยู่
อืมแม่นแม่น
นะมันก็อรอดละ
เอาข้าวต้มแซ่บๆหมดบ้านพี่บ้านท้าก็มีเดียวพอแล้วห่อข้าวต้มแซ่บนะ
เออมีความ
บ่อนอื่นบ่ได้แซ่บเด้อเพิ่นเฮ็ดบ่คักเฮ็ดคักอยู่ มันทำเพิ่นใส่โกยน้อยโกยบ่สุกปานใดอันนี้โกยแล้วเอาจนง่อม จับไปได้ส้มไปนำมันจั่งแซ่บ
เมื่ออีดานะกุยที่ทั้งนุ่ยบักใหญ่ค่ะบดหวาน
มันมันยังบ่ง่อมนะมายาย
ง่อมง่อมจนเปิดดำอีกว่าโกยพันนี่นะ
บ่ อืม หรือว่าเขาบ่มถ่านบ่มถ่านแห้งบ่
มันละสุก
เนาะ
บ่บ่บ่มันเป็นในพันโกย
อืม แล้วมันแล้วมันหวานอยู่บ่ล่ะยาย
บ่บ่บ่หวานส้ม
บ่หวานจ้ะอ้าวแม่ต่อมันคือมาติดซะกับแมงวันบัดนี้
ให้ปติดในเกิดเป็นได้
ฮ้านเอ้ยกล้วยน่ะง่อมคักคักเป็นตากินเป็นตาแซ่บ